นับ
นับสอง
ตอบ
มิโชค่ะ เจ้าเจ้า Peso Shekel Channel ค่ะ
ชี้ครูดูหน่อยสิคะ ไหนตัวดำ โอเค ไหนตัวกลม โอเคค่ะ ไหนตัวขาว โอ้ ตัวอะไรคะ
ตัว
ตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ
ตัวดำ
ตัวดำ
ตัวกลม
ตัวกลม
ดำ
ตัวดำ
กลม
ตัวกลม ตัว
ขาว
อะไรคะ
ดำ
ตัวดำ
กลม
ตัวกลม
ขาว
ต้องพูดว่าตัวด้วยค่ะ ตัวขาว
ขาว
ตัวอะไรคะ
ตัวดำ
ตัวดำ ตัวอะไรคะ
กลม
ตัวกลม ตัว
ขาว
โอเค 3 ไป นับ
นับสอง
ต่อไปค่ะ 2 3 แล้วก็
สี่
4 เก่งมากค่ะ 3 ไป 3 ก่อนค่ะ 2 2 2 นับ
นับสอง
ต่อไป นับ
นับสอง
ต่อไป นับ
นับสอง
โอเคค่ะ 3 ไป 2 3 4 3 2 2 2 นับ
นับสอง
ต่อไปค่ะ 3 3 นับ
นับสอง
ต่อไป นับ
นับสอง
โอเค 3 ไป 2 3 4 นับ
นับสอง
ต่อไปเลข 4 4 3 2 นับ
นับสอง
โอเค
ฝากติดตามกด subscribe ที่ช่อง Peso Shekel Channel ด้วยนะคะ